วันนี้ผมมาเล่นเกมนะครับ เกมอะไรไม่รู้นะครับ ผมไปเจอมาในโทรศัพท์ ผมลองแล้วก่อนเป็นเกมรถนะครับ 2D ด้วย มันก็พอเกมในเกมนี้ มันก็ให้เก็บตังค์นะครับ แล้วก็ให้เราไงดีอะ ให้เราทำตามเป้าหมายที่อยู่นะฮะ แล้วก็ตามเป้าหมายเราก็จะได้ตังค์เพิ่มขึ้นด้วยฮะ ตอนนี้เป้าหมายคือ400นะฮะ ไม่ถึงพันกว่ามั้งฮะ ผมลองเล่นดูก่อน ไอ้ตังค์พวกนี้ก็จะไปอัพรถได้ฮะ ผมไปถึงมาเมื่อกี้นี่เอง โอ้ ถ้าเกิดแบบนี้ก็แปลว่าตายนะฮะ ถ้าเกิดจากนั้นใหม่แล้วก็แบบนี้ แบบนี้นะฮะ แล้วก็รอไปแล้วก็แบบนี้ฮะ ถ้าเกิดรู้มาแบบนี้ก็ได้ถอยหลังนะฮะ เกมนี้เล่นใกล้เครียดได้วงเล็บมั้งนะ แบบว่ามันเกิดกับแล้วมันตายขึ้นมาโอ้โหเสียดายมากเลยใช่ไหม อ้าวโอ้โอ้โอ้อ่าฮะไม่ตาย โอ้เกมนี้ แป๊บนึงโอเคเอ้ยโอเคนะฮะ โอ้เกือบไปแล้ว ตอนนั้นผมเคยเล่นอยู่ครั้งหนึ่งนะฮะ ตอนอายุประมาณ 5-6 ขวบมั้งนะฮะ แล้วก็อายุ9 ขวบ10 ขวบเนี่ยผมเล่นเคยเล่นเกมนี้อยู่ ว่าสนุกดีฮะ นี่ผมมาแนะนำเลยครับขอบคุณที่ติดตามชมผมนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าฮะ